สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอัปเดตนะคะ ความรีวิวความคืบหน้านะคะ ของบ้านเรานะคะ ที่เราจะทำเป็นหนึ่งห้องนอน แล้วก็จะเป็นหนึ่งระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านเล็กๆนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราทำนะทุกคนขนาดสามเมตรคูณเจ็ดเมตรนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นระเบียงนะคะสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบแล้วตัวห้องนอนที่เราจะทำนะคะ คือสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะคะ ทุกคนแล้วนะคะตัวนี้นะคะ งานก่อฉาบนะคะก็ได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เนื่องจากสองวันที่ผ่านมาฝนตกทุกคนก็เลยช่างไม่ได้เข้าทำงานนะคะ ส่วนวันนี้แดดจ้านะคะ ช่างเข้ามาทำงานนะคะ ตัวนี้นะคะบริเวณตรงนี้เราจะทำเป็นระเบียงเล็กๆนะคะ จัดซุ้มเล็กๆไว้นั่งเล่นพักผ่อนช่วงกลางวันนะคะ ตัวนี้เราทำเป็นบ้านสวนนะทุกคนเอาไว้รองรับแขกนะคะ หรือว่าเอาไว้รองรับอ่าให้น้องๆแดนเซอร์ได้พักผ่อนนะคะ ตัวนี้เป็นด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะ ก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะเราหมดงบไปอยู่ที่ประมาณนะคะ สามหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะตอนนี้นะคือยกโครงมุงหลังคานะคะ ใช้งบไปประมาณนะคะ อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะซื้อของมาก่อฉาบนะคะ เทพื้นเทคานนะคะ อยู่ที่ประมาณอ่า หกพัน นะคะ หกพัน แล้วก็ จะเป็นค่าช่างนะคะ ส่วนของค่าช่าง เจ็ดพัน นะทุกคนรวมๆแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณนะคะ อ่า สามหมื่นสามพันสองร้อย กว่าบาทนิดๆประมาณนี้นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ทุกคนก่อฉาบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเหลือเป็นอ่าส่วนของฝ้าเพดานนะคะ เป็นของสีนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกระเบื้องนะคะ ติดประตูนะคะ หน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นเบ็ดเสร็จนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าราคาเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือเป็นบริเวณภายในห้องนอนของเรานะคะ ที่เราจะเอาไว้ทำห้องรับแขกนะ ทุกคน เอาไว้ให้แขกนอนนะ ตัวนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่สามเมตรนะคะ คูณสามเมตรห้าสิบทุกคน กว้างสามเมตร ยาวสามเมตรห้าสิบนะคะ ตรงนี้เหลือฉาบอีกนิดนึง เห็นไหมทุกคน ตรงนี้นะคะ จะฉาบยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในงานของด้านก่ออิฐบล็อกแล้วก็ฉาบนะคะ ตอนนี้นะคะ งานก็มาสำเร็จประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในส่วนของงานก่อและฉาบนะคะทุกคน แล้วที่สำคัญนะ ใครที่อยากได้แบบบ้านสวยๆนะคะ หรือว่าอยากได้แปลนบ้านหลังนี้นะ เอาไปไว้แบบไปทำที่บ้านสวนนะคะ ทำไว้ที่ทุ่งนา หรือว่าทำเป็นห้องรับแขกเหมือนเราเนี่ยทุกคนสามารถอ่าขอไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งให้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เห็นไหมเราจะทำเป็นระเบียงนะคะ ทุกคนไปไว้แบบเอาวางไม้หินอ่อน เอาไว้นั่งพักผ่อนชิลๆยามกลางวันนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ไปซื้อของที่ Home Pro มาแล้วนะคะ ในส่วนของกระเบื้องนะคะ ส่วนของการทำฝ้านะคะ แล้วก็สีนะคะ ยอดรวมนะคะที่เราซื้อของไปทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบสาม บาทนะคะ แล้วทุกคนนะคะรอติดตามตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงต่อค่ะ